ก็กราบสวัสดี ทุกคนชาวเกม Crisis Action กันด้วย นี่ผม องอาจ ประหยัดไฟนะ ผมก็ ไม่พอใจในที่ จี เอ็ม อัปเดต Crisis ไม่ให้เล่นโปรนะ ผมก็ เศร้านิดหน่อย แต่ผมก็เล่นได้เหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไร มากนะ ใครที่อัปเดต Classic แล้วก็เล่นไม่ได้ แต่ใครที่ยังไม่อัพก็เล่นโปรได้นะ แต่ใครไม่เข้าใจก็ สอบถามผมทาง ไลน์หรือ Facebook ได้นะ ผมก็ตอบหมดทุกคำตอบ ที่คุณจะถาม ถ้าใครที่ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม หรือ Subscribe งามๆให้ผมด้วย อ่ะ ก็ ผม ก็จะมาบอกเรื่องโปรนะครับ ตอนนี้ก็ แอดมินมันแบนไม่เลี้ยงเลยนะ ก็คนที่เล่นหรือไม่เล่นโปรก็โดน คนที่เล่น โปรก็บางคนก็ไม่โดน บางคนก็โดนนะ ผมก็ มีเรื่องมาบอกเพียงเท่านี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ผม องอาจประหยัด ไฟนะ ก็จำชื่อผมไว้ให้ดี นะครับ